แผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นภัยทางธรรมชาติที่ไม่สามารถที่จะพยากรณ์ล่วงหน้าได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเนาะทั่วโลกก็ไม่มีใครพยากรณ์ได้ก่อนล่วงหน้า
อาจารย์คะแล้วจากสถิติหรือว่าข้อมูลย้อนหลังอะมีจุดไหนบ้างในประเทศไทยโซนไหนที่ต้องเฝ้าระวังอะคะ
ภาคเหนือและก็ซีกตะวันตกของประเทศไทย
Talk Time. ทุกคนรู้ไหมปีนี้ประเทศไทยจะเกิดแผ่นดินไหวกี่ครั้ง วันนี้นะเรามาพูดคุยกับคุณกรวีสิทธิชีวภาสอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กรวีคะปีนี้ค่ะ 2567อะประเทศไทยอะจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นประมาณกี่ครั้งอะคะ
แผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นภัยทางธรรมชาติที่ไม่สามารถที่จะพยากรณ์ล่วงหน้าได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเนาะทั่วโลกก็ไม่มีใครพยากรณ์ได้ก่อนล่วงหน้านะคะ แต่เราสามารถที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น ถามว่าเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็น AI หรือระบบคอมพิวเตอร์ที่ในเรื่องของการประมวล ในส่วนของตรงนี้เรื่องของแผ่นดินไหวเขาสามารถณตอนนี้เหมือนกับมีการศึกษาวิเคราะห์วิจัยกันว่า เขาจะใช้วิธีการของสถิติมากกว่าในเรื่องของรอบการเกิดซ้ำมันจะมีกี่รอบครั้งว่าจะเกิดกี่เมื่อไหร่อะไรประมาณนั้นนะแต่ถามว่า
ย้อนหลัง
วันที่นั้นมันจะเกิดแผ่นดินไหวมันไม่ใช่ยังไม่มีใครสามารถรู้ได้
อ๋อไม่มีใครรู้ ค่ะ อาจารย์คะแล้วจากสถิติหรือว่าข้อมูลย้อนหลังอะมีจุดไหนบ้างในประเทศไทยโซนไหนที่ต้องเฝ้าระวังอะคะ
ภาคเหนือและก็ซีกตะวันตกของประเทศไทย จากสถิติที่เคยเกิดที่แรงที่สุดก็ที่แม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะคะในปี 2557 มีการบันทึกมามีการคือสิ่งปลูกสร้างมีการมีร้าวมีพังทลายก็เป็นพันๆเป็นพันๆที่เป็นพันๆแห่งเป็นพันๆของสิ่งก่อสร้างที่มันถูกทำลายในณขณะนั้นที่เกิดในส่วนของตรงนั้นตั้งแต่นั้นมาก็สถิติที่ตามมาเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงกับขนาด 6.3 ที่เคยเกิดก็มันจะมี 5 กว่าก็คือก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำที่แถวทางกาญจนบุรีก็หลังจากนั้นก็มี 4 กว่าที่เกิดขึ้น ในแถบบริเวณของทางซีกตะวันตกแล้วก็ทางภาคเหนือส่วนใหญ่พื้นที่ของทางภาคเหนือเป็นพื้นที่เสี่ยงของแผ่นดินไหวนะคะ
ก็คือยังอยู่ในโซนนั้น ค่ะ
ของบ้านเรา
ของบ้านเราแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ารอบๆล่ะคะอาจารย์เพื่อนบ้านอะมีโซนไหนหรือว่าจุดไหนที่แบบเอ้ยถ้าเกิดอะมันจะ impact มาถึงประเทศเราเหมือนกันมีไหมคะ
ถ้าที่เคยมีผลกระทบที่ทำให้รู้สึก ของบ้านเราก็คือแถวพม่าแถวทางแถบชายแดนพม่าไทยตรงอยู่ใช่ก็อยู่ทางตะวันซีกตะวันตกของบ้านเราจีนตอนใต้ก็คือเคยมีด้วยเหมือนกันถ้าเกิด
ค่ะ ก็ยังอยู่ตะวันตกอยู่นะ
แรงๆอะนะคะส่งผลกระทบถึงเรื่องของความรู้สึกสั่นไหว ในพื้นที่ของกทมแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
เหมือนในประวัติศาสตร์เราอะคนก็จะกลัวพวกรอยเลื่อนตรงแถวสุมาตราใช่ไหมคะที่เป็นเรื่องสึนามิอันนี้มีต้องเฝ้าระวังอยู่อีกไหมคะอาจารย์
คือเรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องของสึนามิเราก็มีการเฝ้าระวังติดตามกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเขาก็มีการซ้อมในเรื่องของว่าถ้าเกิดมีแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในทะเลมีสึนามิเขาจะมีการขอแจ้งเตือนแถวภูเก็ตแถวทางฝั่งตะวันตกของ
โซนอันดามันไหมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ก็จะมีหอแจ้งเตือนภัยอยู่เขามีการซ้อมในเรื่องของการถ้าเกิดว่า รู้สึกว่าจะมีละครั้งว่าถ้าเกิดมีสึนามิเนี่ยเราจะไปอพยพไปอยู่ที่ไหนที่ไหนอะไรมีการซ้อมอยู่
แล้วถ้าสมมติว่าเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ขึ้นนะคะในปี2567เนี้ยคิดว่าประเทศไทยอ่ะพร้อมรับมือไหมคะ
ในเรื่องของตัวบ้านเราเองอ่ะเราก็จะมีการซักซ้อมในเรื่องของการรับมือไม่ว่าจะเป็นภัยแผ่นดินไหวที่เกิดบนบกคนที่จะเตรียมพร้อมรับมือก็คืออยู่ในพื้นที่เสี่ยง
โซนนั้นที่โซนเหนือโซนตะวันตกใช่ไหม
โซนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงใช่ ว่าเขาก็รู้ด้วยตัวของเขาเองเพราะเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงของแผ่นดินไหวด้วยเขาก็ต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือว่าในส่วนของว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นมาจริงๆทางกรมอุตุนิยมวิทยาโดยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวเขาจะมีการคำนวณหาศูนย์กลางแผ่นดินไหวความแรงของแผ่นดินไหวเขาก็จะแจ้งเตือนผ่านเว็บไซต์ผ่านในช่องทาง โซเชียลมีเดียทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Alert หรือว่าของ SMS ของทางกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวที่มีประสานกับกลุ่มประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงด้วย
ก็คือ SMS เนี่ยคือคนที่อยู่ในพื้นที่นี่คือจะได้รับ
ใช่
อ๋อ
ข้อมูลที่จะส่งให้กับประชาชนเมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 5-12 นาที
สมมติได้รับข่าวสารได้รับ SMS แจ้งเตือนแล้วคือต้องทำยังไงอะต้องไปไหนอพยพหรือว่ายังไงอะคะ
เขาก็จะมี แต่ละที่ในพื้นที่เสี่ยงเขาจะมีศูนย์อพยพของเขาว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็จะมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้อะไรประมาณนั้นเพราะในส่วนของตรงนี้จะเป็นของ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยซึ่งจะรับช่วงในเรื่องของ
เป็นอีกส่วนงานหนึ่ง
ใช่ในส่วนของเราก็จะมีการแจ้งข่าวว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะมีศูนย์กลางอยู่เท่านี้มีความแรงเท่านี้
เกิดแบบนี้ขึ้น
แต่ทีนี้ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาเองเราก็มีมาตรการหรือว่ามีในเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือเนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเป็นแหล่งเรื่องของข้อมูลเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะหาเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการตรวจคลื่นแผ่นดินไหวตามพื้นที่ต่างๆถ้าเกิดข้อมูลมีความหนาแน่นมาก
อืม
เรื่องของ ความรวดเร็วการแจ้งเตือนมันก็จะเร็วขึ้นณปัจจุบันตอนนี้เรามีสถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวก็อยู่ประมาณคือ ตอนนี้ 71 สถานีแต่ณตอนนี้เราก็มองว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นในปี 67 เนี่ยเราก็ได้รับงบประมาณในเรื่องของการปรับปรุง ติดตั้งใหม่เครื่องมือให้มีความหนาแน่นมากขึ้นซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาจะเป็นคนวิเคราะห์แล้วก็ในเรื่องของตัวรอยเลื่อนเนี่ยจะเป็นกรมทรัพยากรธรณีซึ่งเขาจะมีการศึกษาเรื่องของรอยเลื่อนว่าเราเจอศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่นี่นะจะเกิดรอยเลื่อนอะไร แล้วก็เกิดรอยเลื่อนแบบไหนทางกรมทรัพยากรธรณีจะเป็นคนวิเคราะห์ซึ่งเรามีความร่วมมือกันกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรธรณีกรมชลประทานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะที่จะ ทำงานร่วมกันในเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหว
ร่วมงาน มันทำคนเดียวไม่ได้เนาะ
ใช่
<laughs> ต้องมีหลายๆหน่วยงานช่วยกัน
ใช่
อาจารย์คะแล้วพวกแบบกฎหมายโครงสร้างอาคารอย่างเงี้ยมีระบุไว้ไหมคะว่าแบบถ้าจะสร้างอาคารสร้างตึกเนี่ยมันจะต้องต้านทานต่อแผ่นดินไหวได้นะอะไรเงี้ย
มีค่ะมีปัจจุบันนี้กรมโยธาธิการและก็ผังเมืองเนี่ยก็ได้ออกกฎกระทรวงให้9จังหวัดในพื้นที่เสี่ยงในภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ตากน่านพะเยาแพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนนะคะแล้วก็ซีกตะวันตกก็คือกาญจนบุรีรวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคใต้อีก7จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดกระบี่ชุมพรพังงาภูเก็ตและนอง สงขลาและก็สุราษฎร์ธานีที่จะต้องเอามาตรการในเรื่องของในเรื่องของโครงสร้างอาคารคืออันนี้เหมือนกับว่าฟิกเลยจังหวัดที่จะต้องรับมือในเรื่องของตรงนี้
โครงสร้างอาคารใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติแบบเจอเหตุการณ์แบบแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยต้องหนียังไงหรือว่าต้องแบบเอาตัวรอดยังไงบ้างอะคะ
ถ้าสมมติว่าเกิดณขณะนี้เนาะถ้าเกิดว่ามีแผ่นดินไหวรู้สึกได้มีการเขย่าเหมือนกับตึกสั่นนู่นนี่นั่นก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในใต้โต๊ะก่อนเพราะว่าเรากลัวว่าของที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันจะตกใส่ศีรษะ
อืม
แล้วก็โต๊ะก็ต้องแข็งแรงด้วยเนาะพอถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเริ่มแบบสงบลงแล้วเราก็ต้องวิ่งออกจากตึกอาคารสูง
รีบออกจากอาคาร
หรือใช่แต่ห้ามลงลิฟต์ห้ามขึ้นลิฟต์ ให้หาวิธีที่ลงไปหาไปอยู่ข้างล่างเร็วที่สุดแล้วก็ออกไปในพื้นที่ที่ไกลตึกสูงๆอยู่ในที่โล่งนะคะ
อ๋อ เป็นลานกว้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นลานกว้างใต้ต้นไม้ก็ไม่ควรถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ต้นไม้อะไรที่มันจะหัก ตกลงศีรษะได้อยู่ในที่โล่ง
อืมค่ะอาจารย์คะอย่างเงี้ยเท่าที่ฟังมางั้นก็คือสรุปว่าแผ่นดินไหวเนี่ยก็คือจะไม่สามารถทำนายได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะงั้นแบบนี้เราก็ต้องควรมีการแบบรับมือแล้วก็ซ้อมให้มันมีสติตลอดเวลาแล้วก็หาที่กำบังใช่ไหมคะค่ะอาจารย์ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ
ถูกต้องค่ะ
InfoQuest ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ